สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดไอ้แนวทางตำราเนาะพี่น้องเนาะมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางตำเล่าอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะแนวทางนี้ของอาจารย์เอกสิทธิ์พี่น้องคะร้อยสิบหน่วยแคปหน้าจอเลยเด้อยายไพอ่านสองตัวให้นะคะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเอ่อเจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด สี่ศูนย์ สี่สอง สี่เจ็ด หกศูนย์ หกสองและหกเจ็ดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้ค่ะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าขนมเล่ามื้อนี้หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดหนึ่งและเจ็ดหนึ่งเอาบ่แม่นเจ็ดสองที่พี่น้องเจ็ดสองเนาะค่ะอันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นนะคะแอดแจ็คเลือกเกลือนะคะเพิ่นบอกว่าข้างเทิงหกหนึ่งข้างล่างหกเก้า หกเก้า หกหนึ่งแขนแขนเน้นเน้นหกหนึ่งเนาะค่ะแล้วบาทที่นี่มาเบิ่งจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดตอมเหรียญสลึงนะคะสองหก สองหนึ่ง เจ็ดหกและเจ็ดหนึ่งนะคะมาเบิ่งมาเบิ่งโค้งสุดท้ายเพิ่นขายแอดแจ็คเลือกเกลือเนาะขอบคุณที่แบ่งปันแนวทางเด้อแอดแจ็คเนาะเพิ่นบอกว่าสองแปดแขนแขนมากระจวดเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นอยู่ที่ว่าสั้นศูนย์ หก สอง หก หก เจ็ดและหกแปดนะคะยายไพ่กระเด็นหกคือกันเด้อพี่น้องผู้ใดมักหกก็จวดจาดได้เลยนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเมื่อใดพ่อก็เอามาเอามาฝากเนาะเลขตารางอาจารย์เสน่ห์ขอบคุณที่แบ่งอาจารย์เสน่ห์ที่แบ่งปันแนวทางเนาะเอ่ออาจารย์เสน่ห์บอกว่าขนมลาวมื้อนี้ว่าสั้นพี่น้องคะเด่นเก้า ห้า เจ็ด สอง สี่ สาม หนึ่งนะคะเอาลองเบิ่งตำล่าวันที่สิบของอาจารย์เสน่ห์นะคะต่อไปเลยจ้าแอดนายนะคะพี่น้องคะแอดนายบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เพิ่นบอกว่าอ่าแคนแคนสามแปด ห้าแปด หกแปด หนึ่งสามแปด หนึ่งห้าแปด หนึ่งหกแปดตัวรองอยู่ที่สามหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางของแอดนายนะคะพี่น้องคะเอาพิจารณาได้ต่อไปเลยจ้าละพี่พงพี่น้องคะแนวทางของแอดละพี่พงบอกว่าเด่นนะคะเด่นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งห้านะคะแสดงว่าหลักหน่วยเพิ่นอยู่ที่เจ็ดเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของพรโชคดีว่าสั้นมาเบิ่งค่ะเอาแคปหน้าจอยาไพ่บ่อ่านให้กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอได้เลยนะคะแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะมักตัวใดกระจวดจาดตามเพิ่นได้ค่ะพี่น้องเนาะว่ากันไปตามสูตรเลยนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ค่ะพี่น้อง บาทนี้อันนี้เป็นแนวทางของแอด เอ่อ เอายายไพ่อ่านเออว่าซั่น <laughs> เป็นแนวทางของแอดหนุ่มสุพรรณนะพี่น้องมื้อนี้เด่นหนึ่งกับสองนะคะเอ่อหนุ่มสุพรรณบอกว่าเด่นหนึ่งกับสองหนึ่งอีหยังดีล่ะพี่น้องคะเอ่อเพิ่นบอกว่า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ศูนย์หนึ่งเก้าสำหรับแนวทางของหนุ่มสุพรรณเนาะพี่น้องเนาะไผมากกระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้นะคะสำหรับแนวทางหนุ่มสุพรรณต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดอันเพิ่นชื่อว่าแอดอีหยังก่อพี่น้อง เอ่อแอดอาจารย์พ่อเพียงนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้ฟาดหนักๆไปเลยว่าซั่นสองสี่เน้นสองนะคะสำหรับแนวทางของเพิ่นมักกระจวดจาดฟาดบึมได้ค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ค่ะพี่น้องค่ะสูตรนี้เป็นแนวทางของ แอด เอ่อเพิ่นบ่มีชื่อนะคะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้หนึ่งเจ็ดงวดที่แล้วสองศูนย์งวดนี้หนึ่งเจ็ดนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางบ่าวไทย่อนะคะพี่น้องค่ะบ่าวไทย่อแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมีหลายโตเนาะค่ะพี่น้องค่ะเริ่มใส่งวดนี้เป็นงวดแรกว่าซั่น แคปหน้าจอเอาไปเบิ่งได้เลยนะคะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อเพิ่นบอกว่าแขนๆเด้อเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเออมื้อนี้คนเน้นหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหลายเนาะพี่น้องเนาะเอามากระจวดจาดตามเพิ่นได้ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดหนูน้ำเนาะอันหนูน้ำบอกว่าเอ่อเด่นล่างตัวเดียวแขนๆว่าซั่นเด่นล่างเน้นๆเนาะเพิ่นบอกว่าห้า เด่นล่างห้าเด้อพี่น้องเด้อหาอีหยังดีก็ว่ากันไปตามสูตรของเพิ่นเนาะแอดหนูน้ำเนาะจ้า อ่าสิบล่างลงให้แล้วเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะบ่าวไทยย่อคือกันเนาะพี่น้องเพิ่นบอกว่าอ่าหกเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่งและสองเจ็ดหนึ่งแสดงว่าเน้นเจ็ดหนึ่ง ข้างล่างเพิ่นมีสี่หก สี่แปด สี่ศูนย์ สี่สองเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอรัชนกเนาะแอรัชนกมื้อนี้เด่นสองกับหกว่าซั่นโอ้เด่นหกคือกันกับยายไผ่อยู่เนาะค่ะอ่าเพิ่นว่าจังไดค่ะพี่น้องเพิ่นบอกว่าสองห้า สองเก้า สองหก สองสี่นะคะห้าเก้าหก ห้าศูนย์หก หกศูนย์ห้า สองตัวเทิงคือเก้าห้ากับเอ้ยเก้าหกกับศูนย์หกเนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขเด่นแอดรัชนกงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะมักกระจวดจาดฟาดบึมปามเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้า สูตรนี้แอดชำนาญปกป้องว่าซั่นพี่น้องค่ะขอบคุณที่แบ่งปันแนวทางนะคะแอดชำนาญเนาะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะเพิ่นบอกว่าหนึ่งหก หนึ่งเก้า เจ็ดหก เจ็ดเก้าเนาะค่ะพี่น้องว่าตั้งใดกระจวดจาดฟาดเบิ่มได้ค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสาวน้อยหนึ่งกับแปดเด่นนะคะฟาดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง ห้าเจ็ดแปดหนึ่ง ห้าเจ็ดแปดหนึ่งว่าซั่นพี่น้องพิจารณาได้ต่อไปเลยจ้าอันอันนี้แนวทางของแอดหนุ่มเหนือเนาะเด่นแปดกับเก้าเน้นแปดสามกับเก้าสามนะคะชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอาขนมไทยตัวนี้ มาเบิ่งแอดแนวทางของแอดมีเฮนะคะ มีเฮบอกว่าขนมลาวมื้อนี้เด่นหกกับสี่รองแปดกับสองเนาะค่ะพี่น้อง เอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะไผมักแนวทางนำเพิ่นกะจวดจาดนำเพิ่นได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางแอดมีเฮเนาะค่ะพี่น้องเนาะมีเฮมีเฮนี่แหละเนาะ มักกะพิจารณาจวดจาดฟาดบึ้มได้ค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ แอดต้นน้ำมาสั่นมาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ชุดเต็มแอดต้นน้ำเนาะเพิ่นบอกว่า อ่าหนึ่งฟันหนึ่งหาแล้วก็สองหนึ่งสามสามหนึ่งมีเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดหกหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางของแอดต้นน้ำเนาะค่ะ มากระจวดจาดฟาดบึมตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งชุดเด่นชุดเน้นเพิ่นนะคะพี่น้องแอดต้นน้ำแล้วว่าเนาะอ่าชุดเน้นเพิ่นเจ็ดสองห้าสองสองสี่นะคะสำหรับแนวทางชุดเด่นชุดเน้นของแอดต้นน้ำเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะสูตรนี้เป็นแนวทางของแอดอัน เอ่อ เก่าเงินเก่าทองเนาะค่ะ เด่นสองก็หาฟันหาเน้นหาสามล่องหาสี่เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของวัยรุ่นสวนบักพร้าวเนาะค่ะมื้อนี้ตำลาวเด่นเก่าก็หนึ่งฟาดไปเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ดเนาะค่ะสารที่มาให้มากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้ต่อไปเลยจ้าเอาเบิดละเด้พี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า